พยายมมีไหมพระเจ้าเรียกอะไรพยายมเราเรียกพยายมพระพุทธเจ้าเรียกยามัตสะนนิรยาบาลพวกที่พาสันนรกไปนะยามัตสะ <c oughs> ก็จะถามถึงเทวทูตห้าเคยเห็นคนแก่คนเจ็บนะเคยเห็นคนเกิดไหมคนแก่คนเจ็บ คนถูกลงทันกรรมกรคนตายไหมนี่แล้วเป็นไงทําความดีบ้างไหมไม่ได้ทําเลยยมสะจะนิ่งพอนิ่งปุ๊บนายนิรยบาลเนี่ยนะก็จะรู้ว่าจะต้องทําอย่างไรต่อไปด้วยอาการนิ่งของยามสะก็คือเป็นการเริ่มต้นเข้าสู่กระบวนการของนรกนยามสะเห็นแล้วตัวเองก็ยังกลัวเลย พราะตัวเองก็ยังเป็นปุถุชนต้องเกิดแก่เจ็บตายและตัวเองก็คงไม่พ้นต้องมาเป็นสัตว์นรลกนี่อีกครั้งหนึ่งยมสาะก็เลยปรารถนาว่าเมื่อตายแล้วเนี่ยขอให้ได้เกิดเป็นมนุษย์พระพุทธเจ้ารู้ความคิดของยมสะเล่าให้สาวกฟังเล่าให้พิกุทั้งหลายฟังนี่ยมสาะกำลังคิดอย่างนี้นะบอกขอให้เกิดเป็นมนุษย์ ขอให้เกิดทันพระผู้มีพระภาคเสด็จอุบัติขึ้นในโลกนะและขอให้เราเนี่ยได้เข้าไปนั่งใกล้พระผู้มีพระภาคขอให้พระผู้มีพระภาคเนี่ยทรงแสดงธรรมแก่เราและขอให้เราเนี่ยรู้ทั่วถึงธรรมที่พระผู้มีพระภาคทรงแสดงแล้วนี่เป็นความปรารถนาของยมสะซึ่งเขาก็อยู่ในนรกเขาก็เห็นอยู่นะเขาก็เลยปรารถนา ที่จะรอดพ้นจากสิ่งเหล่านี้และสิ่งเหล่านี้เนี่ยไม่ได้มีใครมีอำนาจบันดาลให้ใครลงใครขึ้นใครอะไรแต่กายกรรมวัจีกรรมมโนกรรมของสัตว์เหล่านั้นเองเป็นตัวพาไปวัดชาถามพระศาสดาว,ว่าเมื่อกายนี้แตกทำลายแล้วเรายังไม่ได้กายใหม่อะไรเป็นเหตุปัจจัยของการได้กายใหม่พระผู้มีพระภาคบอกว่าตัณหา ตัณหาความอยากเป็นตัวพาไปสู่พบใหม่นะเพราะนั้นสิ่งเราเนี้ยพระพุทธเจ้าอธิบายไว้หมดเลยเดี๋ยวตมาจะอธิบายเรื่องพบให้เราฟังว่าคำว่าพบเนี่ยหมายถึงอะไรคำว่ากรรมหมายถึงอะไรที่อยากไปแก้กรรมกันนักเนี่ยแต่รู้จักกรรมหรือ,อยังยังไม่รู้จักโจรเลยจะไปจับโจรแล้วหน้าตายังไม่รู้จักเลยนี่กรรมก็ยังไม่รู้จัก